มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าคุณพระสินีนาฏมาในลุคใหม่ เดินเลือกซื้อสินค้าในงานสายใจไทย เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน โลกออนไลน์เผยแพร่ภาพเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เดินทางไปร่วมงาน สานสายใยเพื่อผลิตภัณฑ์สายใจไทยประจำปี สองห้าหกสาม ที่ไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้นสอง ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน โดยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเดินชมเลือกซื้อสินค้า พร้อมทักทายกับประชาชนอย่างเป็นกันเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ